สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบกับมี่อีกแล้ว อยู่กับช่องกินไปไทยลาวนะคะ มื้อนี้มี่ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็อยากจะมารีวิวบ้านให้พี่น้องได้รับชม ถามว่าอยากมารีวิวบ้านหลังใหญ่หลังโตหลังเล็กหลังน้อยบ่มี่ก็อยากมารีวิว อยากมาให้พี่น้องรับรู้ว่าการที่มี่มาทำงานอยู่เมืองไทยหลายปี สาเหตุที่มาทำงานญ้อนหยัง แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำตอบในคลิปนี้อะค่ะ จะมาตอบว่าเป็นหยังมาทำงานอยู่ประเทศไทยหลายปีแต่ชีวิตยังบ่ดีขึ้นเลย เดี๋ยวมี่จะมาตอบในท้ายคลิปเด้อค่ะ ตอนนี้ไปดูบ้านกันเลยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงัวของมี่อะค่ะ อันนี้เป็นบ้านขวามือนี่จะเป็นบ้านของลุง น่าจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ซ้ายมือ ต่อไปนี่ก็จะเป็นบ้านของมี่เด้อค่ะ บ้านของมี่นะหลังน้อยกว่าหมู่เลยอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ดูค่ะ มีเด็กน้อย อันนั้นน่าจะเป็นลูกมี่กับน้อง เพิ่นได้ อันนี้แม่ได้ถ่ายเด้อค่ะ ที่มาถ่ายนี่ก็ขออนุญาตแม่แล้ว แล้วก็มีคนถามว่าอายไหมที่มาถ่ายบ้านแบบนี้ ตอนแรกก็อายนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าเราจนเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทางห้องครัวด้วยค่ะ ห้องครัวมีกับประมาณนี้ค่ะ บ้านมีสามห้องค่ะ สองห้องนอน สามห้องครัว ห้องครัวทางบ้านจะเป็นอยู่ข้างบนเด้อค่ะ เป็นครัวเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องครัวค่ะ ที่มีประตู มีอันนี้บันได อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นไม้ที่เอาเก็บของเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ บ้านมีก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ห้องครัว อันนี้บ้านลุงค่ะ บ้านลุงหลังใหญ่ๆนี่ บ้านของลูกพี่ลูกน้องของแม่เนาะค่ะ ค่ะ ก็จะกลับมาอีกมุมหนึ่งเด้อค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นนั่นแหละค่ะ บ้านมีก็จะเป็นขนาดนี้ค่ะ ประมาณ 10 กว่าเมตรอะค่ะ จะมีสามห้อง ข้างบนก็จะฝาไม้อัดเด้อค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นไม้ ข้างบนจะเป็นไม้ไผ่เด้อค่ะ ฝา นี่ค่ะ ไม้ อันนี้ทำด้วยไม้ค่ะ นี่ ข้างบนเป็นไม้อัด คือไม้ไผ่อะค่ะ ทางบ้านจะเป็นไม้ไผ่อะค่ะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านมี่ บ่ใหญ่ค่ะ เป็นบ้านหลังน้อยๆ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็เลิกเรียนกันแล้วค่ะ ก็ได้พากันกินข้าวนะคะ เพิ่นก็กินข้าว อันนี้ขออนุญาตลูกแล้วเด้อค่ะ ขออนุญาตลูกแล้วขออนุญาตครอบครัวแล้วค่ะ ที่ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็มี่ก็ได้ขออนุญาตแม่ ขออนุญาตลูกเด็กน้อยแล้วค่ะ ก็เพิ่นก็อนุญาตให้ถ่ายค่ะ แล้วก็เพิ่นก็จะกินข้าวกันค่ะ ข้าวก็จะมีแกงผักหวานใส่เขียดน้อยนะคะ แม่ก็อาจจะถ่ายบ่เต็มปานใด เพิ่นก็อยาก เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากให้พี่น้อง FC ได้รับรู้ได้ถ่ายเพิ่นแหน่ เพิ่นว่าซั้น เพิ่นอยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่เพิ่นนั้นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็เลยถ่ายเล่นๆ
ออมเขียดน้อย
บัดนี้เพิ่นก็เลยส่งให้มี่นะคะ ชีวิตภายในบ้านมี่ก็จะประมาณนี้แหละ แม่ก็กินข้าวกับน้อง แล้วก็ลูกมี่นำค่ะ
แซ่บบ่ น้องพี่น้องมากินข้าวในอยติลูก น้องในอยติ สบายดีติติ เชฟ นี่เบาๆนะ แซ่บบ่ กินข้าวก่อน
นี่แหละค่ะชีวิตมี่ ครอบครัวมี่ก็จะกินเป็นแบบนี้นะคะ นี่เด็กๆเลิกเรียนแล้วนะคะ ก็จะกินข้าวเที่ยงกันค่ะ เด็กน้อยเลิกเรียนก็จะมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่มี่ได้ถ่ายนี่ได้ขออนุญาตลูกแล้วเด้อค่ะ ได้ขออนุญาตเด็กน้อย ได้ขออนุญาตทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวแล้วค่ะ เพิ่นก็อนุญาต เพิ่นอยากให้ออกใน YouTube เพิ่นอยากให้ถ่ายทอดว่าซั่นกันนี่แหละค่ะ แม่ก็กินแกงเขียดน้อยใส่ผักหวาน ผักหวานป่าค่ะ ประมาณนั้นค่ะ นี่ค่ะ การกิน มีกับข้าวอย่างเดียวเด้อค่ะ บ่มีหลาย เป็นบางมื้อ อันนี้ลูกชายค่ะ น้องเชฟ นี่ <laughs> แซ่บหลายเพิ่นว่า นี่ค่ะ กินกันแซ่บสุดแล้ว อาหารแซ่บสุดแล้วนี่ ทางบ้านกินแต่เป็น บ่ค่อยกินเนื้อเด้อค่ะ บ่ค่อยกินหมูกินเนื้อกัน บ่มีเงินซื้ออันนั้นล่ะค่ะ อันนี้ก็คนเสื้อสีแดงก็เป็นน้องยูกิ ลูกมี่เองค่ะ เสื้อสีขาวเนี่ยเป็นน้องสาวหล้าค่ะ นี่เป็นน้องสุดท้อง แต่เพิ่นเป็นเด็กพิเศษแหน่หน่อยหนึ่ง ค่ะ ก็กินกัน ในครอบครัวก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ หลายคนถ้าก็กับข้าวก็มีแค่อย่างเดียวค่ะ ถ้าทำแนวอื่นมันก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็กินข้าวเหนียวกันทั้งบ้านกินข้าวเหนียวค่ะ แกงผัก ใส่เขียดน้อย คนที่ถ่ายก็เป็นแม่มีเองเด้อค่ะ เพิ่นถ่ายเพิ่นอยากถ่ายทอดชีวิตเพิ่นให้พี่ๆได้รับรู้พี่ๆอยากเป็นกำลังใจให้คนที่บ่มีคือเพิ่นได้สู้นะคะเนาะ นี่ค่ะน้องเพิ่นก็กินอย่างอร่อยน้องยุกี้นี่กินข้าวเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้อง ก็อย่าลืมฝาก นี่แหละค่ะชีวิตจริงของมี่ และกับการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของครอบครัวมี่ประมาณนี้ค่ะบ่ได้ประมาณนี้ค่ะ อยากมาถ่ายทอดให้ FC อยากฝากเป็นกำลังใจให้ คนที่จนแบบมี่สู้อะค่ะเราต้องมีวันที่เป็นจั่งใดพี่น้องได้เบิ่งคลิปมี่แล้วกับ FC หลายคนก็จะเกิดคำถามว่า ตามที่มี่บอกต้นคลิปมาแล้วอะค่ะ ว่าทำไมมาทำงานตั้งหลายปี แต่ยังยากจน ก่อนอื่นมี่จะบอกว่าที่มี่ย้ายมาอีกแขวงจังหวัดนี้อะค่ะ เป็นมีแม่เพิ่นทำงานเป็นชาวนาเด้อค่ะทำนาแต่ว่าที่ทำนามันน้อย แล้วก็ทำนาคนลาวทำนาปีละครั้งแล้วทีนี้คนในครอบครัวมี่อะมันหลายถ้าหลายแล้วก็มีคนในครอบครัวมีพี่น้องอยู่8คนเด้อค่ะ รวมกัน แล้วก็นับทั้งแม่เป็น9คนพ่อก็เสียไปแล้วก็บ่ได้นับ แล้วก็มีน้องสาวคนหนึ่งก็มีครอบครัวมีลูกคนหนึ่งและน้องชายก็2คนมีครอบครัวมีลูก มีเมียกันไปแล้ว2คนก็เหลือแค่น้องสาว2คนแล้วก็แม่ผู้หนึ่งแล้วก็ลูกมี2คน รวมกันก็เป็น5คน5คนแล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งที่เพิ่นมีครอบครัวเพิ่นก็ไปๆมาๆแล้วก็มีลูกอีกค่ะ ก็เลยอยู่กันก็เป็นยังเหลือก็8คนในครอบครัวมันก็เลยบ่พอกันกินเนาะค่ะ มี่ก็ต้องทำงานส่งแม่ทุกเดือน ส่งให้ลูก ทั้งจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าข้าว ข้าวเนี่ยทำแต่ไม่พอกินก็ต้องซื้อกันก็ต้องซื้อเพิ่มนั่นแหละพี่น้อง ซื้อเพิ่มแล้วก็ค่าครองชีพทางนู้นมันจะแพงนะคะ เพราะว่าสินค้าที่ทุกอย่างน่ะมันนำเข้ามันเป็นราคาสมมุติคือโค้กคือเครื่องดื่มเย็นๆอิหยังแบบสดชื่นที่เรากินน่ะทางนี้20บาททางนั้นก็จะเป็นประมาณ25บาทอิหยังประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยจะแพงกว่า นั่นแหละค่ะพี่น้องสาเหตุที่ เพราะว่ามี่มาทำงานหลายปีเป็นหยังชีวิต ทางบ้าน บ้านเรือนยังคือเก่ายังทุกข์ยังยากคือเก่าก็ คำตอบก็คือค่าใช้ค่ารายจ่ายเยอะค่ะค่าแรงทางนี้ก็ ทางมี่ก็ต้องใช้จ่าย มี่ก็ต้องฝากให้พ่อแม่ให้แม่ให้ลูก จ่ายทางบ้านอีกนำค่ะก็เลยแบบ ถามว่ามาทำงานอยู่กรุงเทพมี3คนแต่เขาก็ต้องมีภาระทุกคนมีภาระทุกคนมีหน้าที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวเรา ยังไม่เหมือนคนครอบครัวของคนอื่น เอาง่ายๆคือครอบครัวเราลำบากมาตั้งแต่ต้นตั้งพ่อแม่นี่ไม่มีมรดกตกทอดเหมือนแบบ สมบัติปู่ย่าตายายให้มีแค่ทุ่งนานิดเดียวอ่ะ มันก็ดีขึ้น จากที่ว่าอดแรกๆอดมื้อกินมื้อเนาะชีวิตมีตอนยังน้อยอดมื้อกินมื้อแบบลำบากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ถามว่าอดบ่ก็อดอยู่แต่ว่า ก็ยังมีรายได้จากมี่ที่ว่าสมมุติว่าแม่ขาดหยัง ก็ยังมีทางนี้ฝากให้เขานะคะ ก็เลยเป็นเหตุที่ให้จนเฮ็ดให้เราบ่มีต้นทุนที่จะไปสร้างบ้าน มันก็เลยเป็น ที่มาของว่า ทำไมมันมีคนถามมี มาทำงานที่ประเทศไทยตั้งหลายปีแต่ชีวิตไม่ดีขึ้นนี่แหละค่ะ คำตอบอยู่ในคลิปพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้พี่น้องคิดว่าจั่งใด คอมเมนต์ได้เด้อค่ะคอมเมนต์ถามมีได้ ในใต้คลิปใต้คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากรู้เรื่องอย่างเกี่ยวกับมี่ ก็ ถามมาได้ค่ะแล้วก็คลิปที่เอาลงมาทั้งหมดนี่ มี่ได้ขออนุญาตครอบครัวแล้วเด้อค่ะขออนุญาต พี่น้อง ทุกๆคนแล้วเพิ่นก็อนุญาตแล้วก็มี่ก็ขออนุญาตลูกแล้วทั้งสองคนเด็กน้อยเนาะค่ะเพิ่นก็อนุญาตเพิ่นอยากลงช่อง YouTube ค่ะเพิ่นอยาก ให้แม่อยากให้มี่เอาลงเพราะว่าเพิ่นก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละค่ะก็เลยฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยค่ะมี่ก็จะ เอาคลิปลูกคลิปแม่ลงบ่อยๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะคะติมี่พูดผิดทำอะไรผิด ก็อย่าลืมติชมคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆแนะนำอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดให้ อันไหนผิดอันไหนถูกให้มี่ด้วยนะคะมี่จะได้ปรับปรุงตัวปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นค่ะมี่น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะก็ อยากฝากพี่ๆ FC ติดตามมี่ในตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวมี่จะมี เรื่องมาเล่า อันนี้เป็นต่อเรื่องต่อไปนี้จะเป็นเรื่องตลกนะคะเรื่องที่ เป็นความลับมีเก็บมา14ปีเดี๋ยว เดี๋ยวมีจะมาเล่าในคลิปต่อๆไปก็คือ เรื่องไปกินหมูกระทะ เขามากินหมูกระทะในกรุงเทพครั้งแรกเดี๋ยวต่อไปมีจะทำคลิป อันนี้ หรือไม่ก็จะไปไลฟ์สดให้พี่น้องเราให้พี่น้อง ได้รับรู้กันนะคะ ก็ คลิปก็จบลงไปเพียงเท่านั้นแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มีต่อๆไปค่ะ ก็ขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ